พรุ่งนี้เราจะออกไปตามหาเอกกับกล้า
แต่เสียดาย ที่เราไม่ได้กำหนดจุดนัดพบกันไว้อะดิ
ใช่ ไม่งั้นคงหากันเจอ
ไม่รู้ป่านนี้ กล้าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ
รอลุงหนูก่อน ลุงหนูอะตามหาตัวเพื่อนพี่ได้ไม่ยาก
ใช่ ตามหาไม่ยากหรอกนางหนู แล้วข้าก็เจอแล้วด้วย
เจอใคร เอก
นัน นัน เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไร
แล้วกล้าล่ะ
ฉันจะไม่ยอมให้คนที่นี่เป็นอะไรไป โดยเฉพาะเธอ ฉันจะปกป้องเธอ จนลมหายใจสุดท้ายของฉัน
เป็นห่วงกล้าเหรอ
ใช่ ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
กล้าเป็นคนเก่ง ยังไงก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้วแหละ
ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ฉันก็กลัว ว่าพวกนั้นมันจะซ้อมกล้าปางตาย
นี่ แกดูรักกล้ามากเลยเนาะ
ก็ ฉันเหลือเขาคนเดียวแล้วนี่แก ตั้งแต่ตาฉันตายไปอ่ะ ก็มีแต่เขานี่แหละ ที่คอยดูแลฉันนะ ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ชีวิตฉันก็ไม่เหลือใครอีกแล้วอะ
นี่ แกยังมีฉันอยู่นะเว้ย แต่ ฉันก็อยากให้กล้าได้ยินประโยคนี้ของแกเหมือนกันอะ
ฉันอธิษฐานไปบอกเขาหมดละ ฉันหวังว่า เขาก็น่าจะได้ยิน
ยังไงเราก็ต้องช่วยกล้ากลับมาจนได้แหละ
ขอบคุณนะ
BugabooInter